สัตว์หลายชนิดมี หางด้วยเหตุผลหลายประการคำตอบประการหนึ่งก็คือ หางบางชนิดช่วยให้สัตว์หลายชนิด เช่นแมลงปลาจิ้งจก หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถอยู่รอดได้นานพอที่จะสืบพันธุ์ได้สำเร็จ การอ้างถึงการคัดเลือกตามธรรมชาติเป็นคำตอบ อาจดูค่อนข้างคาดเดาได้ แต่ความจริงแล้วเป็นอย่างนั้น ทำไมมนุษย์ถึงไม่มีหาง ไม่เหมือนลิง มนุษย์วานรและกอริลลาไม่มีหางนักพันธุศาสตร์โบเซียและคนอื่นๆ ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาในวารสารเนเจอร์ โดยให้เหตุผลว่าการไม่มีหางของมนุษย์เกิดจากยีน ที บี เอ็กซ์ ที ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ที่ทำให้หางหลุด วิวัฒนาการการกลายพันธุ์ พันธุกรรม สารานุกรมบริแทนิค ไอ เอ็น ซี หางมีหน้าที่ต่างกันสำหรับสัตว์แต่ละกลุ่ม และสัตว์ที่มีหางก็มีวิวัฒนาการของโครงสร้าง และพฤติกรรมเพื่อใช้ประโยชน์จากส่วนนี้ ของร่างกายอย่างเต็มที่ตัวอย่างเช่น หางของแมลงทำหน้าที่เป็นเหล็กใน